เอ๊ะ ต๋อนนี้กิ๋นข้าวงายเรียบร้อยละ กู้นึ่งก็ขึ้นเรียบร้อย ได้คิวแล้ว บ่ได้นี่แม่หลวงนีจะมาเนี่ย นัดก่อนเตี้ยงแล้วเนี่ย วันกิ๋นข้าวตอนแล้ว
โอ้โห สวัสดีเจ้า มาแล้วเจ้า
สวัสดีเจ้า โอ้ย ก๋านเซาะหาปะ ได้เวลา
ฟังเตี้ย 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 อู้กั๋นก่อน
อ๋อ อู้กั๋นก่อน อ่ะ ซ้อมมาหรือยัง
โอ้ ซ้อมมาอย่างดีนี่ ดีผ่อแหก่อนนี่
โอ้
ใหม่ ซิ่นใหม่ ผ้าใหม่ เสื้อใหม่
ลืมแยง ลืมแยง เมาฟังว่าเปิ้นซอกั๋นแวดแวดแวด หั้นจะหื้อขึ้นอี้บ่ได้ แล้วต๋อนใด โอ้โห แต่งตั๋วอี้กะ ถูกต้องสมกับ
เตรียมพร้อม เต็มตี้ ไปได้พ่อง ไปได้พ่อง เตรียมตั๋วงามก่อน
เลิศมาก ดีมาก โอ้ งามเหลือแม่ครูก่อนนะ คนนะ
โอเค
เออ อ่ะ โอเคแล้วเนาะ โอเค ทุกอย่าง โอเคละ แต่งตั๋วพร้อมแล้ว แต่ซอตี้หื้อไปท่องนี่
ท่องมาละ
อ้าว ทุกท่องเรียบร้อย ตั้งจิตสมาธิอย่างดี
เรียบร้อย
ไป
โอ้โห ไปเตี้ยกะ ไปเตี้ย
อะหยังหมอ
อันใค่เยี่ยว ใค่เยี่ยว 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 ข้าอยู่นี่เนี่ย ใค่เยี่ยว ฟังไปเตี้ย บ่ขึ้นเวที บ่พร้อมเตี้ย กะ
อ๋อ ไปเยี่ยว เดี๋ยวมา เข้าใจ๋เน่อ ใจ๋มา เดี๋ยวจะขึ้นเวทีนะ อะหยังมาเข้าห้องน้ำเหมือนแตะเหมือนหมาหมอกเหี่ยว
มาแล้วเจ้า มาแล้วเจ้า
เจ้า เออ มาแล้วเจ้า อีกอะ เฮ้ย ยังบึดยังนึ่งยังนึ่ง แต่ โอเคหรือยัง ถ่ายเท อ่ะ หายใจเข้า
โอเคละ โอเคละ เตี้ยแรก เตี้ยแรก
บ่เป๋นหยัง บ่เป๋นหยัง ไป เดี๋ยวก็ไป
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
โอ้ อะหยังหมอ
เจ็บต๊องอะเมาะ เจ็บต๊องอะ
นะแม่หลวง
รอกำ
เป๋นละอ่อนนี่ก็ไม่แซ่ฝัดก้นเนาะ
โอ้ กำเดียวเจ็บต๊องอะเมาะ
ก็ไปกิ๋นหยังมาล้ำเหลือ ฮู้ว่าจะมีงานนี่นะ
กำเดียว กำเดียว รอเข้ากำเดียว
โอ้ บึดเหี่ยวบึดขี้ เป๋นหมอกละอ่อนนี่ สักปบสองปบนี่
มาแล้วเจ้า
มาแล้วอย่า
มาละ
พร้อมหรือยัง อ่ะเจ็บต๊องอยู่ก่อ
ว่าแต่ ว่าแต่ว่าดีนะ
ฮะ
เฮาเมียบ้านต๋อนนี้ตันก่อ
โอ้ มาเถิงนี่ละ บ่ต้อง
ขาเฮาสั่น บ่ได้เนี่ย ขาเฮาสั่นทับๆ บ่ได้เนี่ย
บ่ต้องห่วงเด้อ อย่าขึ้นไปแกมเด้อ อย่าบอกจำปีหื้อไปยังไปยัง พร้อมแล้วเนาะ
เจ้ากั๋ว เจ้าไปเยี่ยวก่อนได้ก่อ
ไปเยี่ยว บ่หื้อเยี่ยว หื้อขี้สักอย่างมาแพ้เอา
ตื่นออกมาก่อนเน่อ จะซอหน้าใหม่ ขอควักอาวุธออกมาก่อนเน่อ อย่างนะ
เอา ผ่อลอ ผ่อลอดู มาเดี๋ยวนี้นะ มันมีกี่บท มีสามบท
มันมีสาม
มีสามบท แล้วจะเล่นกี่บทบ่เดี๋ยวนะ จ๋ำได้กี่อัน
บทเดียวพอละ
<laughs> คุณครู นักเรียนว่าจะเอาบทเดียวพอแล้วว่ะ เออ เอาแล้วเนอะ
สวัสดี
โวยว่าเนาะ สวัสดีปิ๊กเลย
อันนี้ดูสีหน้าคนตี้ก่ำลังเครียดอยู่
แต่บ่ปอดียังน้ำหวานน้ำอ้อย ฝากไปยังป้อหนานป้อน้อย
จะ
ขอสุมาศรัทธาพระสงฆ์ แม่หลวงป้าก็แม่หลวงหยัง
แม่หลวงแต๊น่ะกะ หลวง หลวงแต๊ ข้าหอคนเดียว กะจื้อว่ากิ๋นไปเกิ่ง
ตึงหลวงเนาะ
ตึงหลวง จื้อนะเจ้า วันนี้แม่หลวงนีนะเจ้า นะ แม่หลวงนีจะมา เปิ้นว่าจะมาถวายเสียงจ๊อยเสียงซอหื้อกับวัดแม่ฮ่องไคร้เฮา
ครับ ครับผม
นะเจ้า สัก ใจ๊เวลาบ่เมินเนาะ
<laughs>
สักเปิมตอกสองบท
เอาเมินๆ เลยเหรอ
โอ้ บ่ได้ว่ามีภารกิจต่อ ตะกี้ผู้ช่วยอัน
ก๋านก็หนักเนี่ย
สท. โทรมาละ ผู้ช่วยก็มีหน้าเวที
วันนี้สละเวลามาขนาดเนาะ
สละเวลาลูกบ้านโทรหาลุง ลุง ลุง จ้ะ เจ้า ว่า ครับ ว่า หวยจะออกหยังนี่วะ
โอ้ อันนี้หน้าตี้แม่หลวงก็ได้ ก็ว่าเจ้ามือ
เจ้า เดี๋ยวยืน เอาน้องบุญยืนเดี๋ยวมาห้องกับแม่หลวง
เจ้า
เจ้า
นำฝูงศรัทธาให้ป๊นจากวัง
ไม่ตื่นเต้นเลย บ่ตื่นเต้นสักหน่อย ตึงบ่กั๋ว ตึงบ่ตื่นเวทีสักหน่อย เดี๋ยวผ่อเน่อ พอยังละอ่อนนะ นะ ขึ้นเวทีฮะ รำวงตะแหลกอะ มาเถอะ เอาละ เอาละ เธอจะรอดไหม เธอจะรอดไหม เป๋นจาใดพ่องบ่ฮู้เน่อ เดี๋ยวนี้นะ
ตาตัง สิบโอนัง วัตถุตัวละ
นี่ฝากจื้อฝากเสียงนะเจ้า เพราะแม่หลวงนีเปิ้นชื่นชอบศิลปะจ๊อยซอ วันนี้ก็สักสองบทตี้ไปได้แต่งมาค่ำมาคืน
ขอนี่
ยังโวยไปหน่อยได้เจ้า
โอ้ วันนี้เป๋นเกียรตินะปี้เนาะ เจ้า ได้มาซอด้วยแม่หลวงนี่หว่า เอาแต่นะแม่หลวง
อันนี้ว่าก่อน คือสัญญาณไปนะ
ไหว้ยกมือไหว้ก๋ายเก๊าเกสี ขอสวัสดีลุงอาน้าป้า ตี้ได้มาฟังว่าจ้างซอน้องหล้า ข้าเดินตางมาจากจังหวัดลำปาง ย้อนมีนาบุญว่าจุ่งได้ปะกั๋น บุญเก่าปางหลังตั๋วในน้องหล้าได้เดินตางมาตั้งแต่กี้แต่เจ๊า โอแลนอแลนอท่านไทย
ขอสวัสดีปี้น้องตังหลาย ตึงญิงตึงจาย คนแก่คนเฒ่า เจิญกั๋นมาฟังจ้างซอน้องเนา จื้อข้าเจ้าว่าแม่หลวงนี
โอ้ แม่หลวงก่อนนะนี่นะ
ถ้าใผได้ฟังขอหื้อเป๋นเศรษฐี เสียงบ่ปอดีอย่างน้ำหวานน้ำอ้อย ขอฝากไปยังป้อหนานป้อน้อย
ว่าย้อนมีบุญแล้ววาสนา ได้เดินตางมาตั๋วในน้องแก้ว เขาว่านกยางขาวคอยาวถูกแห้ว กันมันถูกแล้วบ่ต๋ายคงยัง นาบุญจัดแล้วจุ่งได้มาหันก๋างขวางแก้วตังสามนอตั๋วเป้เจ้าบุญเต้าดอยเต้าเขาในคราวครั้งนี้ โอแลนอแลนอท่านไทย
นาบุญจัดแล้วได้ตานตี๋นกา ได้ผาถนาปะปี้น้องจาวบ้าน
เซ้ย
จ้างซอหัดใหม่ใจ๋มันบ่ก๊าน ได้นั่งก๋างฮ้านขอยกมือยอ
โอ้ สาธุ สาธุ
เป๋นพยาธิยังต้องเปิ้งบุญหมอ ได้เป๋นจ้างซอรอเปิ้นอวดอ้าง ก้นบุญเฮามีก็ได้ปะกั๋นแหมครั้ง
แลนอยอบยัง โอแลนอ แลนอยอบยัง
ขอบคุณจะนักเจ้า
จะได้แม่หลวง ใจ๋สั่นหวั่นไหวป่ะ
ขาสั่น
โอ้ โอ้
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณเจ้า อ่ะ
เอา
อ่ะ ปันกั๋น ไป เรียบร้อยแล้วเจ้า
เดี๋ยวมาฟังแหมใหม่นะแม่เน้อ
จะมา งาน จะมาแหมรอบ
โอ้ จะมา
แม่หลวง แม่ครู ไม่เอาใครมาแหมรอบ
เออ แม่ครูอาจจะเอามาแหมรอบดีกว่า
ใจ๋เย็นๆ
อ๋อ ท่านพระครูปะกะ โอ้ เดี๋ยวไปติดบ้านจากปะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
บ่ยอมไงเฮา ขอบคุณนักๆ ขอเสียงตบมือให้แม่หลวงหน่อยเจ้า
เจ้า ขอบคุณเจ้า
วันนี้แฟนคลับตะกี้มาขอถ่ายรูปหลังเวทีเยอะแยะเลยเจ้า
เจ้า
วันนี้ได้สองจิมหันแม่นางอย่าปัดละเฮ้ย โอ้ แม่นางคนแก่เสียงแม่หลวงมี
โอ้
นะเจ้า
เอาละ
แม่ยายนางขอบ
โอ้
ครับผม
ขอบคุณเจ้า
โอ้โห สุดยอด
ขอบคุณเจ้า
ใหญ่ประสูง
พ่อใหญ่จวนสูงว่ะ ครับผม ขอบคุณนะแม่เน้อ
เจ้า ขอบคุณเจ้า
เจอกันรอบหน้า รับรองปังกว่าเดิม ขอบคุณทุกกำลังใจและเวทีวันนี้ แม่หลวงนีของเฮาแหกมาแล้ว 20 บาท อ่ะ เดี๋ยวก่อน
เสียงจ้อยเสียงซอ อย่าว่าไปไหน มีตนไปไหน ตั้งตารอไฟเฮา
โอ้ เปิ้นจะทำพิธีแล้วแม่ครู
เจ้า เสียงจ้อยเสียงซอว่าไปตาเจ้า ลูกหลานต่างเต้าเดียวก้อยโป่งว่า ก่อนถ้ามีเวลา ก้อยมาปะกั๋น อย่าฟังศีลฟังธรรม วันตาสองลา นาบุญวาสนา อย่ายกมือสากราบน้อง
ว่าเป๋นบทสุดท้ายเจ้าปาวาสาน แล้วปี้น้องคนฟังบ้านเหนือบ้านใต้ กันว่าเสร็จพิธีก็มาฟังแถมใหม่ ปี้น้องเหนือใต้จาย เขาว่าบ่าเป๋นแม่บ่าหินก้อยไหลตั๋วปิง ศรัทธาเจ้าบ้านขอปงลงว่า
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ที่ยอบยัง
เดี๋ยวก่อน ว่าเวลาบ่นักเวลาบ่หลาย คือตั๋วป้อจายก้อยสาก้อยไหว้
สาธุ
ศักดิ์สิทธิ์แม่ครูวรรณาน้องอปุยไฟ บุญยืนว่าอ้ายคำนัดแม่หลวงนี้ ปี้น้องศรัทธาบ่หนี ขออัญชลีจบเพียงก่อนค้าง เดี๋ยวก้อยขึ้นมาปะกั๋นแหมครั้ง และนอ และนอ ยอบยัง